คราวนี้เรามาเตรียมนึ่งไก่กันนี่ ใบที่รองนี้เรียกว่าใบยอ เอามารองรังถึงเฉยๆนี่แหละค่ะ แต่ถ้าจะกินด้วยก็ไม่มีปัญหารสมันออกขมนิดนึง อันนี้มะระหวาน บ้านเราเรียกหมากก้นแตก มะเขือนะคะ ผักจากสวนหลังบ้านนะ มะเขือสดๆเลยวันนี้เนาะ แล้วก็ผักที่เก็บจากสวนหลังบ้านมันมีหลายอย่างอะ่ะ มีเยอะเลยที่เราอยากกินอะไรเราก็เก็บมา อันนี้จะเป็นยอด อันนี้เป็นผักหวานบ้าน หวานค่ะ รสหวานอร่อยเนาะ แล้วก็นี่ยอดผักปัง ผักปังนี่นึ่งเกลือธรรมดาก็อร่อยแล้วนะคะ มันเป็นเมนูที่มีประโยชน์มากอะทุกตัวเลย อันนี้เป็นแปะตำปึง ปกติกินสดแต่ว่าเราอยากจะกินสุกก็ดีด้วยนะ โอเคเลย นี่ใบมะรุมใส่ไปเนาะ ผักพวกนี้จะกินสดกินดิบก็ได้หมดนะคะ อันนี้จิงจุงฉ่าย แต่ว่าต้นสีแดงนะ เป็นแบบของม้งที่เขาใช้ตุ๋นไก่อะเรามานึ่งวางไปเลยนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ ผักเนี่ยเราปลูกเองอยู่ในรั้วในสวนเนาะ เราควรกินผักทุกวันนะเราไม่มั่นใจเราก็นึ่งให้สุก อันนี้เราชอบนึ่งเกินสุกเลย เอาให้เละๆเลย <laughs> ตั้งเวลาไว้สัก 40 นาทีค่ะ อร่อยแน่